สวัสดีค่ะ พี่น้อย เอ็น แอล Channel มื้อนี้มาเดินป่าคือเก่าแต่บ่ได้มาหาเห็ดเด้อจ้ะมื้อนี้มาย่างเล่นซื่อๆถ่ายบรรยากาศในป่าให้เบิ่งแถวๆบ้านพี่น้อยเนาะบ่ได้มาหาเห็ดจ้าบ่ได้มาหาเห็ดอีหลีมาย่างเล่นซื่อๆ <laughs> ป๊าดมันอีหยังนั่นมันอีหยังนั่นพี่น้องเบิ่งไกลๆก่อนมันอีหยังป๊าดบ่ได้มาหาเห็ดเด้อมาย่างเล่นซื่อๆเอาสะอ่อนเฮ้ยเห็ดไอ้นั่นตัวนี้เห็ดไอ้หยังเห็ดหนังไก่แม่นบ่เห็ดหนังไก่อันนี้เห็ดอิหยังเห็ดนางฟ้าติเห็ดนางฟ้าอันนั้นเห็ดหนังไก่เออบ่ได้มาหาเห็ดมาย่างเล่นเห็ดอิหยังเนาะอันดมเบิ่งอื้อหอมมาหอมแท้เห็ดนางฟ้าหอมเราก็เล็กอะโอ้นี่ดิเขาเอิ้นเห็ดหนังไก่แม่นบ่เออมันก็คือหนังไก่อีหลีเดะเนาะโอ้ดูมันติดเล็บพี่หน่อยเหลืองโอ้เห็ดหนังไก่เนาะเออเออบ่นะหอมตัวละพี่น้อยเด็ดลองนั่นเบิ่งคือหนังไก่พี่น้อยเอาหอมมานำอยู่หรอกค่ะนี่บ่ค่อยหนาวปานใดดอกอากาศก็ได้อากาศกำลังดีๆนี่ล่ะแต่มันก็มีฝนสิบกว่าองศา ประมาณสิบ สิบเอ็ดสิบสององศาบ้านพี่น้อยเนาะ เนเธอร์แลนด์ เบิ่งอันต้นไม้ ต้นไม้เนเธอร์แลนด์ นี่แต่ต้นใหญ่ๆเลยจ้ะ เป็นบ้านเฮานี่มาขูดแล้ว ขูดเป็นท่าปงท่าแปลงกัน ผ้าเขียวผ้าแดงปลูกแล้ว <laughs> ต้นใหญ่ปานนี้เนาะ นะ มีแต่ใบไม้เด้นี่ ใบไม้แห้ง ช่วงนี้จะบ่เป็นตาย้านดอกเพราะว่า มันเบิ่งบ่อึบทึบเนาะใบมันหล่น จ้า เป็นตาฮักเนาะนี่ ตะเหมาะนี่เอาหรือบ่เอาดีนี่ ดอกเดียวต้องมองนี่ ปล่อยไว้ก็ที่ต้นซาก เอากลับบ้านนำกันนะ <laughs> สุกหลังใส่จักบาทก็นะ โอ้ย เอาเอา สองดอกก็พอละ เอาไปเพียพ่อกินเนาะ สองดอกก็พอแล้วเนาะ อันนี้ไม่ได้ยัง กำลังโผล่ออกมาตั้งน้องมันยัง เนี่ยเคลียร์เบิ่งกันเด้อ แม่นเห็ดบ่ แม่นบ่ แม่นเห็ดเผิงบ่ ฮะ เบิ่งบ่ออก อันนี้พี่หน่อยพอเห็ดเอง มันแม่นเห็ดขอนสนบ่ เห็นนี่ แม่นเห็ดขอนสนบ่เนี่ย เห็นมีคนบอกว่าคันขามันมีขนอย่าเอาเด้อ แม่นบ่ เห็ดขอนสนบ่จ้ะ เห็ดขอนสนบ่จ้าผู้ใดฮู้บอกพี่หน่อยนี่เด้อ เจอหลายอยู่จ้ะเห็ดแนวนี้ ขอนสนเอ้ยขอนสนก่อน ขามันเป็นจังซี่บ่ คันว่าขนก็บ่แม่นขนนะ มันบ่มีขนเด้ ก็เป็นเนียนๆอยู่เด้ เห็ดว่า คิดว่าเป็นเห็ดขอนสนเนาะ นี่เนาะ มันก็จะมีดอกหนึ่งนี่ยังมุ ดำขี้หลี เบิ้งเห็ด งามบ่จ้ะ สวยอันตรายคือเขาว่าเนาะ เห็ดมีพิษนี่มันงามอีหลีเด้ สีแดง สีส้ม งาม เอาความงามมาให้เบิ่ง ความงามของเห็ด นี่จ้ะ คนก็มาเตะเล่นนี่ ที่เอาไว้อันก็บ่ได้ได้ย่างเตะเล่นคอหัก คอหักคอพับคออ่อน งามบ่จ้ะ สีแดงสีส้ม ถ้ามันกินได้นี่คือสิดีเนาะ แต่มันกินบ่ได้เด้ออย่าไปกินเด้อจ้ะ พิษร้ายแรงขนาดนี้ ขึ้นเป็นกลุ่ม สวยจ้ะ สวยอันตราย กลับบ้านแล้วจ้า วางรถแบบเด้ออันในการโลก เบิ่งในถุงเนี่ยนี่ยังนี่ <laughs> บ่ได้มาหาเห็ดเด้อ แต่ว่าในถุงมันนี่หยังบุ อะไรก็ไม่บอกไม่บอกเบิ่งพุ่นน่ะงามบ่ต้นไม้เห็นบ่จ้ะ สีเหลืองทองบ่ งามอ่ะ นั่นร้านอาหารเลยจ้ะ ร้านอาหารอยู่ใกล้ๆบ้านพี่น้อย ปกติร้านอาหารร้านนี้คนสิหลาย รถสิจอดเต็มเลย ตอนนี้เขาสั่งปิดเนาะ ร้านอาหารปิด ตอนนี้เขาก็เปิดเป็นเอ่อ เปิดเป็นแบบว่า มา แบบบ่ได้นั่งกินนะจ๊ะเขาเปิดแบบนั้นเนาะ ก็น่าเห็นใจเขาเนาะ แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้จ้ะเพราะว่า ตอนนี้เนเธอร์แลนด์ก็ ค่อนข้างหนักอยู่เขาก็เลยสั่งปิดอีกรอบหนึ่งร้านอาหารถูกสั่งปิดอีก คนก็ ให้เฮ็ดงานอยู่บ้าน นักเรียนก็ยังไปโรงเรียนอยู่จ้ะลูกพี่น้อยก็ยังไปโรงเรียนอยู่เนาะ นี่ค่ะร้านนี้ปกตินี่ตรงนี้จะเป็นร้านลานจอดรถ เต็ม เต็มตลอด ค่อนข้างแพงจ้ะแต่บ่เคยมานั่งกินนะ แต่เคยเปิดเบิ่งเมนู แล้วราคาอาหารเขา แพงอยู่ สวยนะต้นไม้สวย เห็นไหม Beautiful.